พี่น้อง มาเบิ่งของแม่หมอนไปตลาดมาได้ยังไง <laughs> ไปตลาด ไปซื้อกับข้าว กับข้าวบดกินในตู้มีหยังเลย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งว่าคุณแม่ได้หยังมากินมื้อนี้มื้อนี้ ได้ผักก่อนอื่นก็อ้างผักซะก่อน <laughs> ผักสลัดนี่ สามมัดนี่เศร้าบาทสิบพันกีบเด้อ สิบพันกีบ สิมาเห็ดนั่นสิมาห่อสิ้นจ้ำ กิน นี่ก็ หอมรวม หอมลาบ ห้าพันกีบสิบบาท นี่ พอดีอัน เศร้าหาบาทอยู่นี่นะ แล้วก็ได้ปลาทูหนึ่งกิโล มาให้นางดุกดิกข้าวปีโป้ นะฮะ ต้องต้มนี่คลุกใส่กับข้าวให้เพิ่นกินเพิ่นมักกินปลา หน้ามันข้าวเปียกมันแซ่บแซ่บมันต้มนะคลุกใส่ข้าวบ่กินจักเลยอืม บ่กินข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกเส้นเพอบ่กิน นางอันนี้นะ ที่สร้างผเลือกแน่น่ะ ชอบอันนั้นเทใส่สตาร์ไหนกินนะแล้วเลยบ่กิน คันคุกอันนี้นะต้มปลาทูคุกใส่กับข้าวนะเพิ่นกินนางอันนี้นะนางจอยนี่ เออ เพิ่นมากินปลา กับลูกคนนั้น เออนี่กับซื้อผักซี ผักอัน ทางซ้ายเนาะหากมันนี่ก็ตัดออกนี่ก็สิปลูกอันนี้นะ ใบทิมได้มอนใบทิมได้อันนี้นะ สิปลูกสิกินแต่ใบมันนี่แหละตัดเอาใบมันนี่แหละอันนี้นี่ปลูกแล้วมันก็เกิดเท่ากับได้กินอีก อืมผักนางตู้สิไว้ออมเนื้อออมยังนั่นแหละ มะเขือ อยากออมเนื้อออม กินได้ก็กินซื้อมาเลย ซื้อเนื้อควายพี่น้องเลย เนื้อควายเด้อ เนื้อควายกิโลหนึ่งแสนสี่สิบพันกีบ แล้วก็ให้เพีย บี บี บีสามถุง เพีย เป็นไห้มา ซื้อเนื้อก็ต้องได้เพียเนาะ สองกิโลกว่า สองกิโลกว่ายักสิเป็นสิไดนั่นแหละน่ะ ทั้งหมดนี่แหละ สี่แสนแม่หมอนซื้อ อืม จะให้เบิ่ง อันนี้หันซีนเอ็นเดี๋ยวจังเบิ่ง อ่ะงามบ่ซีนนะ ซีนงามงาม นี่ตับก็งามงามนี่ ตับ มีตับมีซีน ซีนคาลายอันนี้ก็ได้ อันนี้นี่สามแสนตัวนี้ ตัวนี้เฉพาะตัวนี้นี่สามแสน สามแสนก็ ห้าร้อยบาท เออสามแสนห้าร้อยบาท มันควม ไปห้าร้อยบาทซะเงินมันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะอืม แล้วก็ ว้าลมมันอยู่ได้พี่น้องเอ้ยลมแท้ลมว่ะ ตัวนี้นี่แสนหนึ่งตัวนี้นี่ แสนหนึ่งตัวนี้ มีไข่หลังหน่วยบักใหญ่ มีตับให้อีกอันนี้ก็ได้ มันเป็นสิ้นเอ็นอันนั้นถ้าเบิ้ลลูกชายเขาละหมักจามเอ็นกินดอกคนนั้นเห็ดจามเอ็นแล้วก็เห็ดแจวเพี้ยแจวบีหมักกินอันนี้แสนหนึ่งเลยนะพอกินบอกพี่น้อง แสนหนึ่ง แสนหนึ่งก็ร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาท ทั้งหมดในพอดีสี่แสน ใส่กัน จักจักมือได้สิมดก็คอยกินไปสิแล้วบัดอยากน้ำอื่นก็กินน้ำอื่นเขาก็บ่ได้กินแต่อันนี้ดอก อยากอื่นก็กินอยากอ้อมอยากแกงก็อ้อมอยากลาบก็ลาบ อยากเฮ็ดสิ้นจ้ำก็เฮ็ด แต่สันทักสิ้นเนาะกินได้ทุกอย่าง อันนี้ก็ พริกแดง เก้าบาท สิบพันกีบ เก้าบาทสิบพันกีบ มะนาวนี่ก็เก้าบาทสิบพันกีบ เนื้อหมูเด้อบาทนี่เด้อ เนื้อหมู ซื้อมาไว้ ขี้เกียจไปตลาด ซื้อมาไว้บาทเดียวแค่นี้เพิ่งเพิ่งเขาไปตลาดทีหนึ่ง นี่ สองแสนกีบ โลหนึ่ง แปดสิบพัน หมูสามสั้น งามงาม หมูสามชั้น งามบ่ หมูอ่อนนะนี่หมูน้อยแต่ว่าหมูใหญ่หมูเฒ่าเลยหมูอ่อนกินง่ายมัน มันพลอย ทอดก็แซ่บแซ่บ สองโลปลายอันนี้นะให้เพิ่นติดให้สองแสนไปเลยสองโลมันก็แสนหกสิบพันเนาะโลหนึ่งแปดสิบ อืมแล้วก็ให้เพิ่นใส่ให้มันพอสองแสนไปเลย แม่มอนซื้อ อันนี้สี่แสนอันนี้สองแสนหกแสน หกแสนก็ตกอยู่ หกเจ็ดร้อยบาทแหละ จ่ายตลาดมื้อนี้นะ รีหมดพันหนึ่งอะไรซื้อมันยักมันยักน้ำมือนะเหลือเงินแสนกีบ อืมมาสั่นซะ ไปสำนี้รายการแม่มอนไปตลาดเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อยังมากอะให้เบิ้งว่าแม่มอนได้ยังมากินไปตลาดนั่นนั่นเราไม่คิดแม่มอนนะ ให้ลูกให้หลานเบิ้ง <laughs> อ่ะ อันนี้กะแม่มอนกะ ที่ขอ ตอบมันที่ว่า เอฟ ซี เม่นมาเนาะ แม่มอนก็อยู่เซยเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเจ้าลุ่มลานดาร้านทิ้งไปไต่ต้นไปตาสงสารว่าสั่นนะเป็นยังคือบ่ตอบบ่ยังออกเว้าปกป้องร้านแน่ เนาะ อันนี้กะ ขาน้อยกะสิเว้า บ่อยากยุ่งเนาะ ใครอยากด่าในใดก็ด่า ใครอยากว่า ร้านแบบใดก็ด่าอยากว่า ขาน้อยในใดก็ว่าโลดว่าครอบครัวขาน้อยเนาะอืม แม่มอนก็จะบอกสุภาพแหน่น้อยนึง อันนั้นก็สุดแล้วแต่เพิ่นเนาะ เพิ่นด่าเฮากับเพิ่นบาปทิ้งก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังให้เพิ่น อืม ทิ้งก็อยู่แต่ทิ้งมาอยู่นำยายแล้วก็ต้องมีคนเว้าคนนั้น เพิ่นกับด่านี่ได้ก็ด่าเรื่องของเพิ่นเฮาบ่ฮู้จักเพิ่นเฮาก็บ่เห็นเพิ่นเนาะ อืมอันนี้เขาก็น้อยสิขอตอบแนวนั้นเด้อลูกหลานเด้อ เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคน บ่อยากยุ่งบ่อยากตอบ ตอบไปก็บ่มีความหมายปกป้องหยังก็บ่มีความหมายดอกแม่มอน อยากเสยเสยแล้วล่ะอืม คือว่าพระเจ้าเพิ่นเบิ่งอยู่แบบใดกับพระเจ้าเพิ่นเบิ่ง ผู้มื้อนี่แม่มอนก็เสือกในพระเจ้าเนาะ เพิ่นมาปลดปล่อย บาปกรรม ให้เฮาทุกสิ่งทุกอย่าง อืม เพิ่นก็บ่ความหมายของเพิ่นก็ สิ่งที่บ่ตอบสิบ่เว้าหยังนี่สิดีที่สุดอืม เนาะ เพิ่นเว้าแบบนั้นพระเจ้าเพิ่นบอกบอกแบบนั้น อืม ให้เพิ่นเว้าผู้เดียวเพิ่นเว้าผู้เดียวเพิ่นก็เพิ่นก็บาปเนาะอืมว่าซั่นซะขน้อยบ่ได้ตอขอตอบหยังเด้อขน้อยบ่ขอตอบหยังทั้งนั้น อยากเว้าหยังก็เว้าอยากด่าก็ด่าอยากเว้าแนวใดก็เว้าไปโลด อืม ขน้อยยอมให้เว้าเด้อแม่หมอ สิแม่หมอนเป็นคนแบบนั้นเด้อลูกหลานเอ้ยที่ว่าบ่อยากออกหยังนี่สิบ่ออกหยังทางนั้น ให้เพิ่นเว้าผู้เดียวเพิ่นเพิ่นเว้ากับเพิ่นบาป เพิ่นสร้างบาปใส่เพิ่นเองเนาะคนที่บุกบุคคลที่เว้าให้ครอบครัวแม่หมอนให้ครอบครัวชาวลาวเว้าอีสานลูกหลานของแม่หมอนนะแต่ละคนน่ะนะ พระเจ้าเพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นหมด
ขี้ดื้อขี้ดื้อขี้ดื้อ ตีฟันคนน่ะ
จังได๋กะ เพิ่นสิลงโทษเองบุคคลนั้น ว่าซั่นซะ แม่หมอนน่ะยึดมั่นเชื่อมั่นในในคำพระเจ้า เพิ่นบอกเพิ่นสอนเนาะ แม่หมอนจำคำนี้ สุดแล้วแต่เพิ่นเพิ่นเห็นอยู่ผู้ใดแบบใดผู้ใดแบบใดผู้ใดเฮ็ดแบบใดให้ ครอบครัวเขาหน่อยนี่เพิ่นสิรู้จักหมดครอบครัวลูกหลานเขาหน่อยเพิ่นสิรู้จักหมด เดี๋ยวก็เพิ่น จังว่านั่นแหละ เพิ่นอาจจะลงโทษเองว่าซั่นซะ แม่หมอนก็สุดขาแต่พระบิดาเนาะสุดขาแต่พระเจ้าเพิ่นสิว่าแบบใดเนาะ อันนี้เพิ่นก็ลงมาโปรดภัยบาปกรรมสำละบาปกรรมสะสาง คือแม่หมอนแต่กี้แม่หมอนสิเป็นคนโหดอยู่ใด เป็นคนใจร้อน แบบบ่บ่ลงคนว่าซั่นซะแต่กี้แต่ผ่านมาเนาะแต่มีด่ากันแต่กี้แต่ แต่คนละ อ่า คันแม่หมอนเว้าหยังแม่หมอนสิชี้หน้าปั๊บปั๊บปั๊บ แต่ตอนนี้ ที่แม่หมอนเข้าไปอยู่นำเพิ่นนี่มีพอ คือพระเจ้า พ่อของแม่หมอนจิตใจก็อ่อนเบา อ่อนโยนบ่คิดหยังบ่อยากวุ่นวายเรื่องภายนอก มีแต่เอาเรื่องตัวเองก็พอมื้อนี้สิกินหยังมื้อนี้สิไปไสอยู่กับหลานเห็นบ่ เขาน้อยบ่เว้าหยังเลยเอาหลานมาก็คือมาแล้วก็คือจบ บ่ได้เอ่ยเรื่องหยังเลย บ่เว้าหยังเลย และบุคคลนั้นอยากเว้าก็เรื่องของเพิ่นเนาะอันนี้ก็ได้เพิ่นอยากเว้าห้ามปากคนห้ามบ่ได้ สิดีเพิ่นก็เว้าสิซัวเพิ่นก็เว้าเนาะอันนี้เอาคลิปนี้ก็ขอจบน้ำพี่น้ำน้องเด้อสิชี้แจงสำนั่นเด้อ เรื่องลูกเรื่องหลานทางนี้ขน้อยสิขอบายบ่เว้าหยังเลยเออว่าซั่นซะโอเคเนาะให้เข้าใจ ปิด